ยังเจ็บสวัสดีครับ พบกับผมภูมิแล้วครับผม ไม่ว่าเล่นเกมหนอนหรรษาครับ อีกแล้วนะครับผมแต่นี้เป็นซีซั่น2ครับผม ว้าวเชื่อเลยจริงๆมันมีนานตั้งนานแล้วนะ <laughs> มันคือสามารถ VIP ได้ PVP ได้ครับ มาเล่นกันเลยครับ มาหมุน แต่ว่า เหมือนอันนี้มันเดี๋ยวผมไม่อันนี้มันก็จะมีหลายแบบเลยครับผม อันนี้ก็อันนี้ผมเป็นที่มันจะไม่มีตัวละครให้เราเล่นเราต้องกดอันนี้ครับ เนี่ยถึงมันจะมีให้เล่นนะครับผม มา อันนี้คือตัวที่เราเลือกครับผมเดี๋ยวผมอัปเกรดนี้ก่อนใช่ไหมเอาตังค์ไม่พอหรือเอ้ยไง ผมไม่พอมา ดูระดับก่อนเลยครับผมไม่รู้ว่าผมระดับนี้อะไร อ๋อมันไม่มีระดับนะผมระดับที่ไม่มียังไม่มีครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น ภาษาผมเลือกภาษาอังกฤษดีกว่าโอ้ยไปกดอะไร โอเคมาแล้วครับผม ตรงมันก็จะมีหลายแบบนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้ครับเนี่ยผมมีลูกน้องเต็มเลยผม13นะครับผมเราให้รู้จักกับตัวละครของผมกันนะครับผม นี่ตัวสีแดงเต็มเลย อย่างพวกนี้เก่งครับผมลงตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าผมเป็นตัวนี้ครับผม ตัวน้องผมลงได้ผมลงแล้วครับผมเนี่ยตัวป้องกันของผมครับ เนี่ยโหดมากเลยครับ ตัวนี้โหดมากเลยครับเนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยให้ดูครับผมยังโหดเนี่ยตัวนี้โหดมากเลยครับ โอเคผมมีลูกอม21อันนะครับผมจริงๆผมเอาไปซื้อหลายอันเลย ผมเอาไปซื้อของหลายเยอะเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่เหลือครับ มาครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเสริมประตูพลังจิตอะไรครับผม เราไปเล่นกันเลยครับผมนะ แต่ผมวันนี้ผมจะเล่นแบบเป็นพิเศษครับผมเล่นโหมดยากครับผม เดี๋ยวผมเริ่มจัดทีมเลยผมจัดทีมหมดแล้วผม เริ่มจัดทีมครับผม เอาตัวเดี๋ยวผมจัดทีมก่อนนะ จัดทีมก่อน โอเค แล้วก็จากเทปไปที่โลกร้อนแล้วครับผมเราจะไปสู้กันเลยครับ ผมจะไม่เล่น PVP ก่อนแล้วครับผม แล้วใครจะกันนะจะมาเล่นอันนี้ก่อนเอานี้เล่นตอนมืดเล่นตอนนี้ เขาเล่นเกมอื่นแล้ว มาเล่นแบบพิเศษครับผมก็คือสีแดงครับผมก็คือแบบโหดนะครับผมเล่นสีแดงมากผมอยากเล่นสีแดงยังไม่ใช่ คุณที่ผู้ทุนสมครับผม เพราะผมไม่ได้อย่าลืม อย่าลืมติดตามอย่าลืมติดตามให้ถึง 1,000 คนด้วยครับผม โอเค ลืมติดตามนะครับผม เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆมาให้ติดตามด้วยครับผมโอเค เรามาเล่นกันเลยครับผมนี่ไงตีเดียวตายเลยเห็นไหม อ่าฮะไอ้มันเตะอัตโนมัติ <laughs> เปิดไปเลยพูดเล่าเลยเมื่อกี้มันสามารถปรับมันยังไม่มีภาษาไทยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาไทยหรือเปล่าแต่บอกว่าน่าจะไม่มีภาษาไทยจริงเกมนี้เป็นเกมที่นานมากเลยนะ เนี่ยสนุกดีครับผมเล่นมาหลายแบบผมชอบเล่นเกมนี้มากเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ยตัวควันดำมามองไม่เห็นแน่นอนเลยเดี๋ยวผมถอยเดี๋ยวผมนี่ก่อนนะครับ อุ้ย level up แล้ว yes อุ้ย พบกับตัวป้องกันของเทพเราครับ The King of ครับ ออฟไปไหนออฟ มานี่ มันมาแล้วครับผม ใครๆก็ใครอยากดูหนอนหรรษาครับผมในตัวนี้มันอยู่ในนี้ตีเดียวตายแล้วครับผมตัวนี้ โหดครับผมมันโหดมากเลยครับ แต่ว่าจะอยากดูทักษะของมันใช่ไหมครับเราต้องให้พวกตัวนี้ผมออกไปก่อนนะครับผมแต่ว่า เราอยากดูออฟมันทำไงออฟมาตีคนหนึ่งตายแล้วครับผม เนี่ยตัวนี้ผมมีตัวอะไรตัวเอาตัวด้วงออกมาดีกว่าแล้วก็ตัวมด มวยมั้งเนี่ยมันใส่นวมด้วย เอาตัวโล่เอาแบบเอาตัวโล่มาเลยครับผมนี่มันเป็นตัวด้วงเหมือนกันครับผมเนี่ยตัวนี้ เนี่ยผมเป็นตัวจากฮักครับผมนอนเรือแบบฮัก มาเอาตัวรถออกมาเลยเป็นตัวป้องกันให้ครับผม <coughs> ผมจะเสียงเปลี่ยนผมจะเสียงเปลี่ยนไปหน่อยนะผมแค่อยากทำเสียงครับวันนี้ครับผมนี่ผมนี่ <laughs> ครับผมมาครับผมไปเลยกันเลยครับโอ้ย เดี๋ยวครับผม ตัวนี้ตี ทีเดียวตายครับผม เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อมันตีเดียวตายคำตอบอ้าวผมตายยังไงอะ ตายครับ โอ้โหชีวิตควีนนะครับผมมาเลยก่อนเลยครับผม มาครับ เมื่อกี้ผมตายยังงำเลยนะ ไม่รู้เลยครับ ตัวรถมาแล้วนะ แกไม่รอดแน่ไม่ได้ดิพูดผิด แกโจมตีฉันไม่ได้แน่ฮะ ครับ เนี่ยตัวนี้คล้ายๆเลยนะเขาเรียกว่านะกับการอเมริกาตัวนี้คล้ายๆเอ้ยเอ้ากับการอเมริกาตายครับผม โอ้โหเล่นหมดยากเลยกัปตันอเมริกาเลยตายครับผม ไปเลยคันนี้เอาจริงละตีเลยตีเลย อุ้ยมันส่งเพื่อนมาแล้วครับผมมันส่งพวกแล้วครับผมจะคิงออฟทำเลยได้ไหมครับผมทำไม่ได้ครับหนีสิครับ แค่สวัสดี <laughs> มาครับผมดีครับผมได้แล้วครับผมสุดยอดเลยครับผม โอ้โหที่ผมได้เอครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดแล้วอย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมแชร์ครับผมว่ามันเป็นยังไงครับผม พบกับคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมน่าจะเป็น หนอนหรรษาหนอนหรรษาแล้วผมพาร์ทหน้าผมอาจจะใส่ เกม Minecraft ก็ได้นะครับผม บ๊ายบายพบกับคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย